สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สื่อการสอนห้องเรียนครู Um-im นะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง สระเสียงยาวและสระเสียงสั้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าสระเสียงยาวมีตัวอะไรกันบ้าง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงไปพร้อมกันหรือว่าอ่านออกเสียงตามคุณครูได้เลยนะคะ โดยสังเกตที่วงกลมสีฟ้านี้นะคะ ตัวแรก สระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเออ สระเอีย สระเอื้อ สระอัว คุณครูอยากจะให้นักเรียนท่องจำสระเสียงยาวเหล่านี้ให้แม่นๆนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเรียนรู้เรื่องสระเสียงสั้นที่ประสมสระอะ มันจะจำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีสระเกินมาก็คือ ตัวรือแล้วก็ตัวลือนะคะ สังเกตนะคะ ตัวรือจะหันหัวเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็จะมีสระอาหางยาว เวลาออกเสียงต้องหันลิ้นด้วยนะคะ ออกเสียงว่ารือ ส่วนตัวลือจะหันหัวออกมาด้านนอกนะคะ เวลาออกเสียงไม่ต้องหันลิ้นค่ะ ออกเสียงว่าลือ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นสระเสียงสั้น ก็จะมีสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ สระแอะ สระโอ สระอ สระเอ สระเอีย สระเอือ สระอัว อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นะคะว่า ถ้าเราจำสระเสียงยาวได้แม่น เราก็จะจำสระเสียงสั้นที่ประสมด้วยสระอะได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าสระอะเมื่อประสมกับสระเสียงยาวแล้วเสียงมันจะสั้นลงนะคะ ถ้าเราจำสระเสียงยาวได้ เราก็จะจำสระเสียงสั้นที่ประสมสระอะได้เช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สระเอะนะคะ ก็จะประสมระหว่างสระเอและสระอะนะคะ จากสระเอเป็นสระเสียงยาว พอประสมกับสระอะเข้าไป เสียงก็จะสั้นลงกลายเป็นสระเอะนะคะ ต่อมาสระแอะ จากสระแอเสียงยาว ประสมสระอะเข้าไปก็จะกลายเป็นสระแอะนะคะ อันนี้สระโอ จากสระโอเสียงยาว เติมสระอะเข้าไปเสียงก็จะสั้นลงเป็นสระโอนะคะ ต่อมาสระอ อันนี้เราต้องท่องจำนะคะ ก็จะมีสระเอ สระอา สระอะนะคะ รวมกันเป็นสระอนะคะ สระเอก็คือจะเป็นการประสมระหว่างสระเอแล้วก็สระอะนะคะ สระเอเสียงสั้นลงก็กลายเป็นสระเอนะคะ เมื่อเติมสระอะ อันนี้สระเอียก็จะประสมระหว่างเออียอรวมเป็นสระเอีย พอประสมสระอะเข้าไป เสียงก็จะสั้นลงกลายเป็นสระเอียนะคะ ต่อไปสระเอือ ประสมระหว่างสระเออืออเป็นสระเอือ พอประสมสระอะเข้าไปเสียงก็สั้นลงกลายเป็นสระเอือนั่นเองนะคะ ก็สุดท้ายสระอัว ก็ประสมระหว่างสระอัวนะคะ ไม้หันอากาศวอแหวนก็คือสระอัว พอประสมสระอะเข้าไปข้างหลัง เสียงก็สั้นลงกลายเป็นสระอัวนะคะ แล้วก็จะมีสระเกินมาอีกก็คือสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา ตัวรึ แล้วก็ตัวลึนะคะสำหรับการสอนครั้งนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ